พร้อมด้วยอาวุธที่ติดมือเธอมาชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ครานั้น ดวงพร สะท้อนจิต เฝ้าครุนคิด แค้นคลัง ดังเพลิง ไหม้ เมื่อดิ่งประซิว ปลิวไปติด กับพิษไฟ คน จันไร สิงห์เพชร เศษของ คน ใจมึงแสน ชั่วชาติ สัตว์ป่า มึงสั่งฆ่า คนมีคุณ ให้มอง มน คนอะไร ไรมารยาท ชาติทรชน ต้อง ตัดหัว มึงให้หล่น ด้วยมือ เรา ไอ้สิงห์เพชรอย่าอยู่เลย
หวังจะเอาชีวิต
ตายซะ
ไหวไม่ทันไหวครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ประสุด ดวงพร
สิงห์เพชร ไอ้คนชั่ว
ใจกล้าดี
ไอ้คนเลว ไอ้คนอกตัญญู
ไอ้หญิงบ้ากังกันมาคิดการฆ่ากู มึงคิดง่ายๆร้ายเหมือนงู คงคิดว่ากูฆ่าง่าย
องค์จอมกษัตริย์ บัดซบ จะขอ ตบ
ปากดี
ที จะขอ ตบทีที หลายหลายที สุดท้าย
เมื่อคืนยังตบไม่พอใจอีกเหรอ ยังจะเอาอีกเหรอ
อยากโดนไหมล่ะ
มาสีสาว บัดซบ เดี๋ยวกูจะตบ มึงบ้าง จะตบที่แก้ม บางๆมึงไม่มีทางเบี่ยงบาย
ตบเลย ประเดี๋ยวกูจะด่า มึ สัก 500 คำ
ยังไง อีหญิงบ้า จะด่าซ้ำ
สิงห์เพชร
กูจะมีความเสียหาย
กูอยากด่ามึงทั้งวัน
อย่านะอย่าดันทุรัง กูจะขอตบ เล่หลัง กับมึงเป็นครั้ง สุดท้าย จะขอตบให้จบเรื่อง คืนเทียงก็เปลือง น้ำลาย
จะขอตบ
เอาแล้วครับ โอ้โห
เฮ้ย เบาๆ
เฮ้ย
เอาแล้ว
เจ็บนะ
มีแรงกว่านี้ไหม
ท้าทาย
สู้เขา ผัดกันตบ
ไม่ได้แอคนะจะล้ม ต้องหาที่พิงไว้ก่อน
ตบกูเหรอ
สู้เขา
ลิ้นเยอะนั่นนะมึง
เห็นมึงแล้ว ไม่เห็นกูหรอก
ลิ้นมากเลยนะ ดวงพร <laughs> เป็นไง เจอหมัดของกูเข้าไปหมัดเดียวจอดเลย เฮ้ย อีดวงพร มึงชอบเจ็บตัวไม่ใช่เหรอ ชอบใช้กำลังไม่ใช่เหรอวะ เอาสิ มึงลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาตบกูเลย ตบกูแรงๆเลย มึงตบกูกูตบมึงมึงตบกูกูตบมึงมันดีว่ะกูชอบ
ซาดิสซาดิส
โรคจิตว่ะ
เฮ้ย เหยียบไปทำไมเหรอวะ นี่กูไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย
ไม่เห็น
อีดวงพร <laughs> อ๋อ ถ้าเงียบแบบนี้เนี่ย แสดงว่า มึงยอมซีโดราบต่อกูแล้วใช่ไหม
เขาไม่เห็นกู ไปโรงพยาบาล ไม่ไป
อีดวงพร วันนี้มึงโดนหาที่ตายเอง ในเมื่อมึงแพ้กูมึงยอมแพ้กูงั้นมึงก็อย่าอยู่เลยมึงตายซะเถอะดวงพร
เห็นอะไรเหรอ
โอ้ เหมือนปลาช็อกเกอร์เลยว่ะ
ปลาอะไรวะ
ปลาดูดไงปลาดูดไงปลาดูดตู้อ่ะเคยเห็น
ชักเกอร์ไหมเหรอ
ตลอดเลยนะกูเรียนนะปลากิจ
โห ขาวโบ๊ะเลย
ถุงน่องถุงน่อง
เฮ้ย
ใช่เนื้อจริง
เฮ้ย ดวงพร นี่มึงคิดว่าจะเอาขาขาวๆของมึงเนี่ย มาชนะใจกูสิงห์เพชรเหรอวะ <laughs> ไม่มีทางหรอกเว้ยความคิดสกปรกแบบเนี้ย เอาชนะกูไม่ได้หรอก แม้ต้องมาเป็นเปิดขาให้กูเห็น ปิดซะก็จบแล้ว
ดูดิดูดิ โอ้โหเอาอีกแล้วมาสองตัว
ขาวโบ๊ะเลย ปิดไป บอกปิดสิบอกปิดบอกให้ปิดไงไม่ปิดไง
น่าปิดหรือถลก
รู้มากได้ไหม ปิดไปซะ ทุเรศ
มีเหล่ดู
แค่นี้ก็จบแล้ว
ฮะ
โธ่
มีแผน
เหล่เป็นลูกอีเหล่เลย
ดวงพร มึงอย่าคิดนะว่าวันนี้มึงจะรอดไปได้ เวลาตายของมึงมาถึงแล้วมึงอย่าอยู่เลยอีดวงพร มึงตายซะเถอะ
เอ
ดวงพร้
ย ฟันไหม
เอ๊
สงสัยขี้สงสัย
แม่ ฉันเคยได้ยิน พวกทหารเนี่ยเขาลือกันนะแม่นะ ว่า เนื้อตัวของผู้หญิงเนี่ย นิ่ม เหมือนกับปุยนุ่น แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจริงหรือเปล่าเพราะว่าฉันเคยได้ยินอย่างเดียว แต่คงไม่จริงหรอกมั้ง ก็ดูสิขนาดผู้ชายขาวท้วมอย่างฉันเนี่ยไม่เห็นนิ่มเลย
โอ้โห แหมพูด
เขาท้วมตรงไหนวะนั่นน่ะ
มันเป็นเรื่องจริงเหรอครับอาจารย์
แต่
ฮะ
มันนิ่มจริงเหรอครับ
สงสัย
นี่ขนาดกูเป็นอาจารย์นะยังไม่แม่นเท่ามึงเลย
ผมเล็งดี
สงสัยจริงๆเลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องพิสูจน์ดูหน่อยเพราะว่าในสถานที่นี้เนี่ยมีแค่ฉันกับดวงพรเท่านั้น จะได้หายข้องใจอยากจะรู้ว่าเนื้อตัวผู้หญิงมันจะนิ่มจริงหรือเปล่า เอ๊ แล้ว ตรงไหนล่ะเนี่ยที่มันนิ่มๆเนี่ยฮะ
เหงือกมั้งเหงือก
ไปต้องยิงฟันเขาอีกอ่ะ
เหงือก นิ่ม
เฮ้ยทำอะไรวะทำอะไรน้องอ่ะ
ตรงนี้มั้งเนี่ยตรงนี้มั้งที่นิ่มๆเนี่ยตรงนี้มั้งเนี่ย
นั่น
เอ้ย
ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
จิ้มส่งเดช
กูก็มองไม่ค่อยชัดเลย
ไปชี้อีตรงสะดือโบ
รู้ได้ไง
ลองดูก็แล้วกัน
เฮ้ยน้อง
กูว่ามึงเก่งไปแล้วล่ะ
เอากูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ลุ้นไง
หนึ่ง
มือเขาน่ากลัวเนี่ย
ไม่เคย
เฮ้ยน้องพร
มันจะนิ่มไหมเนี่ย
เตรียมเครื่องปั๊มหัวใจ
ดวงพรตื่น
มับ
อืม
โอ้โห นิ่มไปหมดเลย
โอ้โห
โอ้โห
นิ่ม
โอ้โห
อืม
นิ่มจริงๆแม่ เนื้อตัวผู้หญิงนั้นนิ่มเหมือนกับปุยนุ่นไม่มีผิดเลย จริงอย่างที่เขาลือกัน แค่นี้ก็หายข้องใจแล้ว ถึงเวลาตายของมึงแล้วไอ้ดวงพร ยังไงวันนี้มันต้องตายแน่นอนอย่าอยู่เลย
จะฆ่าอีกแล้วเฮ้ยยัง
ตาย
เฮ้ย
น้องพรโอ้ย
เอ๊
โอ้ย กูเก่งเยี่ยวเหนียวมาแล้วเนี่ย
มันยังมีอีกนะยังมีอีกนะแม่ เขายังลือกันอีกอย่างหนึ่ง เขาบอกกันว่า แก้มของผู้หญิงน่ะมีกลิ่นหอม ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า ก็ ดูสิขนาดฉันเนี่ยจมูกใกล้ๆแก้มเนี่ยฉันยังไม่ได้กลิ่นหอมเลย ผู้ชายแก้มรักยิ้มอย่างฉันยังไม่เห็นหอมเลยไม่รู้จะจริงไหม
หลักยิ้ม
อ๋อมนลักยิ้ม
มึงนี่ขี้สงสัยนะ
ชอบเลยเล่นตลก
เดี๋ยวต้องพิสูจน์สักหน่อย สงสัยอีกแล้ว แก้มใช่ไหมที่หอมๆเนี่ย
สงสัยขี้
ขี้สงสัย
มันเป็นยังไงวะ
และแก้มเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ
อยู่ตรงสีข้างมั้ง
อันนี้ใช่ไหมที่หอมๆเนี่ยที่เขาว่าหอมๆกันน่ะ
สีข้างสีข้าง
ลองดูสิ
เฮ้ยดวงพร
บื้อขนาดไม่รู้ว่าแก้มอยู่ตรงไหนใช่เหรอวะ
ฉวยอากาศ
ไม่รู้ เออ อย่าใกล้เกิน
โอ้ย
เป็นไง
น้องกู
เป็นไง
หอม
โอ้ติดใจแล้วนั่นน่ะ
หอม
ติดใจโอ้สงสัยติดใจติดใจโอ้ติดใจไม่รู้จะเข้าทางไหนคนไม่เคยคนไม่เคยไอ้หลามวุไอ้หลามวุจะไหลสวายวุสวายวุ
โอ้ โอ้โห ทำเหมือนหมาที่เคยกินขี้เลยวะ
เอา
นี่
ดูอีนั่นก็ช่างเปรียบ
ทำไมอ่ะ
ว่าสอนรามเป็นหมาเหรอ
ก็ดูก็ทำเด็ก
แต่พวกเราดีหน่อย
จะเป็นไง
เป็นแค่หมัด เกาะหมา
กูก็ตื่นเต้นไปกูนึกว่าแข่งเรือกันนะหาย หอมแก้มกัน
อีนั่นยังออกอีกนะเนี่ย
<laughs>
พูด
กูว่ายันเลิกแหละ <laughs> มึงไม่ต้องห่วงกูหรอก
นี่ และอีกเรื่องหนึ่งนะแม่
เอาแก
ทหารเนี่ย เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมอบความสุขให้กับผู้ชายได้ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า สมมุตินะสมมุติเฉยๆถ้าหากว่าฉันสมมุติว่า ฉันอุ้มแม่ดวงพรเนี่ยเข้าไปในตำหนัก ไอ้10,000 บาทมันก็ไม่เห็น
ไม่เห็น
ใคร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 เขาก็ไม่เห็น มีแค่ฉัน กับแม่ดวงพรรู้กันแค่สองคน จะลองพิสูจน์ดูหน่อยว่ามันจะจริงอย่างที่เขาลือหรือเปล่า
น่าดูแล้วไม่เป็นกันทั้งคู่
นี่นะเรื่อง คือผู้หญิง
จะไปดึงถุงน่องเขา
เนื้อยืดมากเลย สิ่งนาง
ไปดึงหนัง
รัก
หนังถุงน่องเขา
ขาดแล้วขาดอีกปะแล้วปะอีก เป็นนางเอกที่ประหยัดที่สุด
พิษพัก ลัคนา มีราศี
สลบทำไมนอนยิ้มวะ
ฝันไง
เอาพินิจ พิสดง แม่คนดี แค่สมมุติเฉยๆ
ตื่นยากจริงๆสลบนานจังวะ
ใจของพี่ ผูกสมัคร รักนวลนาง เมื่อถูกเนื้อ นวลน้อง ต้อง ภาวะ ดวงพรจา พี่หลงไหล ใจมุ่งหวัง
จับแค่ค้างนะเดี๋ยวจะเลยไปฟันเขา
แล้วสวมสอด กอดน้อง
อ๋อ
ประคองนาง
นี่เขาจะได้ทำอะไรยังเนี่ย
ไกลแล้วไกลแล้ว
ใจพี่หวัง เคียงคู่ อยู่ประคอง
ระวังโดนฟ้องนะเพราะพ่อเขาเป็นลำตรวจ
ตำรวจ
แล้วอุ้มร่างนวลน้อง เข้าห้องใน อันดวงใจ ไว้แขว เสน่หา ที่ปักใจ รักเจ้า เข้าดวงตา ไม่รังลาเคียงคู่ อยู่ชายชม
พร พรน้องพี่
ไปสักทีเถอะ
ทำให้ราชบุตรสิงห์เพชร เกิดมีความรักเป็นครั้งแรก
หมดกัน ลูกกู
ไปแล้ว ต้องตามไปดูไหมเนี่ย
ไป